ไหว้พระกันสักนิดหนึ่งไหม เป็นตัวแทนเราไหว้พระพร้อมๆกันนะฮะ ที่วัดป่าเลไลวรวิหารสุพรรณบุรี
ค่ะ
เมื่อวานนี้มีขบวนแห่หลวงพ่อโตทองคำทางเรือ
เป็นหลวงพ่อโตทองคำน้ำหนักกว่าห้ากิโลนะคะมูลค่าแปดล้านบาทค่ะพ่อเมืองสุพรรณบุรีนำลงล่องเรือมาเป็นเรือโบราณนะคะเป็นขบวนแห่แบบโบราณค่ะ แห่วนไปรอบๆสวนกล้วยสุพรรณบุรีด้านหลังวัดป่าเลไลทั้งหมดสามรอบด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ แห่เสร็จก็นำขึ้นเกวียนไปประดิษฐานหน้าวิหารหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลนะคะให้ประชาชนได้สรงน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
นี่ ไหว้พระพร้อมๆกัน
ค่ะ
การเดินทางท่องเที่ยว จุดหนึ่งก็คือที่เกาะช้าง ติดทุกเทศกาลน้องไบรท์
ค่ะ
ต้องยอมรับ นี่เดี๋ยวขากลับก็ติดอีกเนี่ย นักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวเกาะช้างกันเนี่ยนะ รถติดตั้งแต่ท่าเรือฝั่งจังหวัดตราด ขณะที่ขากลับรถติดยาวเป็นกิโลเนี่ยเป็นภาพแบบนี้
ประมาณสักสองกิโลเลยค่ะตั้งแต่ทางแยกยานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดไปจนถึงท่าเรือเฟอร์รี่นะคะแล้วก็เห็นว่าจากท่าเรือเฟอร์รี่ไปจนถึงทางลงเขาโม่งแยกไปบ้านอ่าวตันคู่เนี่ยสองด้านสามกิโลค่ะ
นี่ให้ดูภาพ
ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้จะได้เหมือนไปทั่วเลย เพราะในยุคโควิดใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ที่พัทยาไปที่จับตาดูว่าจะรอดไหมเมื่อวานเพราะข้าวสารก็ไปแล้ว ภูเก็ตบางลาก็ไปแล้วก็คือเล่นน้ำกันเนี่ยพูดกันตรงๆปรากฏว่าพัทยา เออควบคุมได้ดีนะน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเพราะบางร้านเนี่ยปิดเลย
ปิดไม่ได้เปิดให้บริการค่ะแล้วปีนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดนะคะงดเล่นน้ำปะแป้งปาร์ตี้โฟม
นี่
บรรยากาศก็เลยจะเงียบๆหน่อย
ก็เหมือนกับไม่ใช่สงกรานต์อ่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ทำตามกฎเกณฑ์
ใช่
นี่พัทยาฮะ เพราะเชื่อว่านักท่องเที่ยวคงจะไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหม
ข้ามไปที่เกาะล้านค่ะเห็นว่าตัวเลขเมื่อวานน่าจะประมาณสองหมื่นกว่าคน
ทำสถิติเลยนะฮะเห็นว่าอย่างนั้นนะ
สองหมื่นกว่าคนนะคะเป็นหลักหมื่นนะส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นกับครอบครัวนะคะ
เกาะล้านอ่ะ
พาลูกหลานมาท่องเที่ยวเห็นว่ายอดจองห้องพักบนเกาะล้านเต็มไปจนถึงสิ้นเดือนเมษาแล้ว
เกาะล้าน อันนี้เกาะช้างเธอ นี่
ส่วนอันนี้ชายหาดพัทยาชายหาดจอมเทียนค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่คึกคักนะคะ นักท่องเที่ยวก็ไปกันแน่นเลยค่ะ
ดูน้ำตกกันไหม เที่ยวน้ำตกกันท่านผู้ชมครับ กาญจนบุรี ที่น้ำตก ที่ศรีสวัสดิ์เนี่ยน้องไว้ คึกคัก
น้ำตกเอราวัณค่ะ
แล้วเขาต้องจำกัดคนเข้านะ
ใช่
นี่
คือน้ำตกมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะก็ต้องจำกัดให้แต่ละชั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่แออัดกันจนเกินไป
อืม
แล้วก็กำชับว่านักท่องเที่ยวต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยเวลาไปซื้ออาหารไปเข้าห้องน้ำ
อืม
นักท่องเที่ยวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
นี่ขนาดอยู่ในที่โล่งนะ
ค่ะ
แล้วจำกัดคนนี่เราไปเที่ยวน้ำตกกันเสร็จสับ